อ้าวสวัสดีชาวร็อกครับใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ REVO ROCCO อยู่บอกเลยตัวนี้มาใหม่นะโอ้สภาพใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะห้ามพลาดเด็ดขาดขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบสาม Toyota Hilux REVO ROCCO สองจุดสี่ Prerunner Auto ไม่ เจ็ดหมื่น มาอีกแล้วนะฮะ Hilux REVO ROCCO สุดยอดรถกระบะเท่ๆจากค่ายโตโยต้านะฮะตัว Rocco ก็คือรุ่นพิเศษของ Revo นั่นเองซึ่งเป็นชุดแต่งเท่ๆจากโรงงานถ้าเทียบไปแล้วก็เทียบเท่า ที อาร์ ดี Sportivo ในยุคสมัยก่อนตอนนี้เขาเป็น Rocco มาแทนนะฮะโอ้โหบอกเลยตัวนี้นี่ทะลุล้านแน่นอนนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะซึ่งก็กำลังพอเหมาะพอดีไม่ใหญ่จนเกินไปเหมาะสำหรับใช้งานทั่วๆไปราคาออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยนะฮะปีผลิต สองพันสิบสาม เลยโอ้โหอายุรถใหม่มากสองปีเท่านั้นเองนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะฮะว่าสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำเพิ่มบ้างหรือเปล่ามาดูพร้อมกันเลยเป็นโฉม minor change หน้าบึ้งนะฮะด้านหน้ามีกล้องด้วยนี่เท่มากโลโก้สีดำนะสวยมากนะฮะกระจังหน้านะจะออกแนวโทนดำดุๆนะฮะแล้วก็มีโครเมียมด้านบนเท่ๆนะฮะไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟนี่ใสปิ๊งเลยนะฮะมีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคมีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าด้วยนะครับไฟหน้าสองฝั่งใสปิ๊งเลยจ้ามีไฟตัดหมอกให้นะมีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าด้วยสีดำมุกนะครับออกแดดแล้วโอ้โหสวยมาก เงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกายนะเท่าที่ดูแผลใหญ่ไม่มีนะฮะเคาะไฟยังบางแต่ว่าสะเก็ดนิดหน่อยขออนุญาตแต้มเอาละกันนะฮะเพราะว่าผิวเขาดีมาก นะเออแต้มเอาละแต้มไปแต้มไปนะที่เหลือก็ขัดไปแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากมายผิวเขาดีอยู่แล้วกันชนมีสะเก็ดเบาๆนะฮะแต่ดูแล้วก็ไม่เด่นไม่ต้องแต้มปล่อยตามธรรมชาติไปดีกว่านะสวยเลยนะตรงกลางพลาสติกสีเทาสวยกันชนขวาสวยเรียบร้อยอ่ะมุดกันหน่อยครับใช้ได้นะสวยดูดีนะฮะไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรแถบขวาก็เรียบร้อยใช้ได้สวยดูดีนะฮะแผลใหญ่ดูแล้วไม่มี นะฮะไม่น่ามีอะไร พยายามจะหาอยู่ไม่มีปล่อยตามธรรมชาติไปเลย เคาะไปยังบางสวยใสกระบงกระบะสวย บางโอ้ผิวดีฮะบางสติกเกอร์สวยบางมากกาบพลาสติกสีดำตามสเปคสวยบันไดดำด้านสวยมือจับ Smart Entry นะสีดำสวยเลยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้เรียบร้อยกระจกข้างก็เท่มากสีเทาด้านนะมีไฟเลี้ยวมีกล้องให้สามร้อยหกสิบองศานะปีนหลังคากันหน่อยถ้าหลังคาด้านบนโอเคปีนขึ้นมาก็ใช้ได้ไม่มีรอยอะไรใหญ่โตดูแล้วไม่ต้องทำอะไรมีขนแมวนิดเดียวตรงนี้แต่ดูแล้วไม่น่ายุ่งปล่อยเลย เคาะไปยังบางปล่อยตามธรรมชาติได้นี่คือเอกลักษณ์ของ Rocco เลยคือมันจะเป็นแม็กสีดำดุเท่มากนะเข้ากับตัวรถนะฮะแล้วก็ได้ดิสเบรกล้อหน้าด้วยนะครับสภาพแม็กก็สวยเลยนะสีดำดุเท่แล้วก็ต้องเป็นยางตัวอักษรขาวแบบนี้แหละในสไตล์ Rocco ฮะยาง Dunlop Grand Tech All Terrain เบอร์อะไร สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ขอบสิบแปดปีพร้อมตัวรถนะยี่สิบสามนะฮะ ดอกยังใช้ได้นะดอกก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะฮะดอกยังเต็มยังนิ่มยังคมอีกสองปีสบายๆอ่ะซุ้มล้อเดิมหมดนะไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรนะครับอ่ะล้อหลังก็สวยนะจ๊ะแม็กหลังก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรยาง Dunlop Grantec ปียี่สิบสามพร้อมตัวรถดอกสวยมากดอกยังลึกยังสวยใสใช้กันอีกยาวๆอาแชสซีเดิมหมดนะไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรเลขตัวถังอยู่ตรงนี้ฮะ เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอ บี ลงท้ายด้วย สี่แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดหกสี่ นะครับประตูขวาเปิดมาขอบยางดึงออกมาอึ๊บเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกประตูเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไร เสากลางขวาดึงขอบยางออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่ถอดน็อตเดิมไม่ขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาโอ้โหเหนียวอีกแล้วดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้า ซอกในแห้งใสเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับอ่ะ Rocco แท้นะฮะแน่นอนจะต้องมี roll bar ของแท้จากโรงงานให้มาเท่ๆสีเทาเข้มแบบนี้เลยนะฮะนี่พื้นปูกระบะเป็นของเดิมตั้งแต่ที่โชว์รูมแถมมาให้สภาพเนียนกริบเลยดูแล้ววิ่งเล่นทั่วไปไม่ได้บรรทุกอะไรแน่นอนกระจกด้านหลังสวยมากนะครับไฟท้ายขวาสวยกันชนสวยกันชนมีนิดหน่อยเดี๋ยวแต้มสีเอาแล้วกันนะนิดเดียวใช้แต้มเอาแล้วกันนะฮะ กันชนมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยเนาะฝาท้ายสีสันเรียบร้อยตรงนี้ลักยิ้มดูดได้ นะใช้ดูดเอาแล้วกันสีด้านบนสวยเนื้อเต็มมีกล้องหลังด้วยไฟท้ายซ้ายขวาสวยหมดนะกันชนฝั่งนี้เรียบร้อยอ่ะมุดกันหน่อยนะครับ ล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะแหนบเหนิบแชสซีเพลาล้อสวยงามไม่มีชนน้ำท่วมอะไรนะฮะฝาท้ายเป็นแบบหน่วงด้วยจำได้เฮ้ยหน่วงตรงไหนเนี่ยจำผิดขออภัย <laughs> ไม่หน่วง ตอนแรกนึกว่าหน่วงไม่หน่วงนะเอาต้องเอามือช่วยหน่อยอาตะเข็บซ้ายแห้งฮะรูกลมคมกริบ สี่ แอล คมคมอาด้านขวา สี่ อาร์ รูกลมคมกริบตะเข็บสวยแห้งนะฮะ กระบะหลังพื้นปูสวยอ่ะพื้นสวยเลยนะฮะเนียนๆเลยจ้าแถบนี้ดูแล้วก็สวยเช่นกันโอ้โหสวยใสใช้ได้ สรุปคันนี้มีแค่แต้มสีอย่างเดียว นะฮะที่เหลือผิวสวยมากใสเลยเคาะไปยัง บางมากบันดงบันไดสวย กาบข้างพลาสติกสวย นะกระจกข้างสวยพร้อมกล้องรอบคันฟิล์มกันศาสตร์เจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากนะฮะล้อหลังสวยนะครับไม่มีถลอกเลยยางดันลอปปียี่สิบสามพร้อมตัวรถจากโรงงานดอกยังเต็มครับดอกยังลึกยังสวยนะแชสซีเดิมหมดไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมล้อสุดท้ายก็สวยนี่ขับฝีมือเลยนะฮะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรทั้งนั้น แม็กสวยมากนะครับยางดันลอปพร้อมโรงพร้อมตัวรถจากโรงงานปียี่สิบสามดอกก็ถือว่ายังลึกนะครับดอกยังสวยมากนะครับแชสซีซุ้มล้อเดิมหมดไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอ่ะประตูหลังซ้ายเปิดมาอ่ะขอบยางดึงออกมาฮะอึ๊บโอ้โหเหนียวอีกแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบอ่ะเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอึ๊บโอ้โหเหนียวเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่ถอดน็อตเดิมไม่ขยับสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นเลยนะฮะผลิตประกอบประเทศไทยผลิตพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะรหัสเครื่อง สอง จี ดี ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอ บี ลงท้ายด้วย สี่แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหกสี่ เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายนะครับขอบยางดึงออกมาแล้วหือเหนียวอีกแล้วเอ้ยเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในแห้งสนิทนะแก้มน็อตเดิมไม่ขยับเลยภาษีต่อแล้วด้วยครับหมดกันยาปีหน้าใช้กันยาวๆนะกระจกเดิมของโตโยต้าอาดูห้องเครื่องกันโฉมเนี้ยเนี่ยมันจะมีทั้งเครื่อง สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด นะฮะแต่ผมว่าถ้าวิ่งเล่นทั่วไปที่ไม่แบบต้องลุยป่า สองจุดสี่ ตัวนี้ก็เหลือๆแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เกียร์ออโต้หก สปีดนะประหยัดสูงสุดถึง สิบสี่ โลลิตรไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โลนะฮะ ซอกในฝั่งขวาตัว R คมๆเลยเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะมีเบรก เอ บี เอส ด้วยซุ้มล้อแห้งสนิทนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นซับในรูกลมคมกริบครับคานเดิมรูกลมคมกริบนะฮะ ซุ้มล้อสวยนะแชสซีสวยแห้งนะฮะรูกลมรูคมฝั่งขวาคานจะมีตัว R นี่คมๆมีลูกศรชี้เข้าด้านในด้วยนะฮะรูกลมคมกริบหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าฝั่งซ้ายจะเป็นตัว L คมๆแบบนี้เลยนะคานซ้ายก็รูคมหมดนะแบตเตอรี่ นะเขาเพิ่งเปลี่ยนมามีนา เกินหกเดือนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้วกันนะมีนาหกแปดอ่ะ คานเดิมหมดแห้งซุ้มล้อซ้ายขวาแห้งสนิทนะฮะซอกในฝั่งซ้ายตัว L นี่คมกริบเลยนะฮะฝาโปรงน็อตเดิมนะฮะไม่ถอดไม่ขยับเลยด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแนวซิลิโคนเดิมๆโรงงานฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่ถอดไม่ขยับเลยนะสุดยอด เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันฮะ อ่ายังแน่นแน่นฟิตฟิตใหม่แท้เจ็ดหมื่นโลเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับมาดูภายในกันเลยนะฮะตัว Rocco สองจุดสี่ Prerunner ได้เบาะไฟฟ้าคนขับนะฮะหนึ่งตัวแล้วก็เบาะสวยมากเนียนกริบครับ นี่สวยมากนะฮะถือว่าเจ้าของเดิมนี่ใช้รักษามาก นะฮะไม่มีเหี่ยวไม่มีย่นไม่มีริ้วรอยอะไรเลยสวยมากนะครับแผงประตูก็สวยนะเนียนใสไร้ริ้วรอย มีลำโพง tweeter ด้วยฟิล์มก็สวยนะครับลามีน่าขอบคุณเจ้าของเดิมมากด้านหลังขวาฟิล์มสวยใสแผงนี่เนียนกริบเลยนะฮะโอ้มีแอร์หลังด้วยนะครับเยี่ยมไปเลยสภาพเบาะนี่บอกเลยว่าเนียนกริบเลยนะฮะ นี่ขับคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยเบาะหลังแทบไม่สะเทือนเลยนะฮะเป็นหนังเนื้อเดิมโรงงานหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อย ตรงกลางเป็นที่วางแขนกับที่วางแก้วน้ำนะฮะ ตัวเบาะจะยกได้ด้วยนะฮะรุ่นนี้ นี่พื้นด้านล่างเป็นอย่างนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งกันดีกว่าตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะฮะรุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งคือมีมือจับช่วยขึ้นลงทำให้การปีนขึ้นปีนลงนั้นไม่ยากจนเกินไปขึ้นมาแล้วก็ถือว่ายังกว้างนะครับเข่ายังไม่ติด นะครับถือว่ายังนั่งสบายสำหรับคนตัวใหญ่ตัวยาวนะฮะส่วนองศาการเอนมันจะเอนประมาณนี้นะมันจะลงอีกไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นกระบะแต่ว่ามันก็นั่งสบายกว่าพวก Smart Cab แต่อาจจะไม่ได้นั่งสบายเท่า Fortuner นะแต่ก็โอเคอ่ะก็คล้ายๆแบบรถเก๋งไซส์ใหญ่นะฮะหลังคาก็โอเคนะฮะถือว่าไม่ได้อึดอัดอะไรไม่ได้เตี้ยอะไรมากนะครับสภาพเบาะฝั่งนี้ก็สวยเนียนใสเช่นกันเนาะ สามารถยกมาได้นะด้านล่างเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆจะเห็นโครงสร้างและด้านล่าง ว่าไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับแผงประตูหลังซ้ายก็สวยนะครับสภาพนี่เนียนกริบเลยฟิล์มลามิน่าก็สวยมากประตู หน้าซ้ายก็แผงสวยนะครับไม่มีรอยอะไรฟิล์มลามิน่าสวยๆเบาะหน้าซ้ายปรับด้วยมือนะฮะสภาพเบาะนี่โอ้โหบอกเลยเนียนมาก เนียนเนียนกริบเลยนะฮะลองขับกันเลยกุญแจจะเป็น immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบด้านหน้ามีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะฮะไมล์เจ็ดหมื่นโล สำหรับ Toyota ถือว่าแค่นี้เด็กๆ เปิดแอร์ก่อนเป็นแอร์ดิจิตอล ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ มีแอร์ออโต้ให้ โอเค แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆ เรียบเนียนสวยงาม ไม่มีริ้วรอยอะไร ตัดกับวัสดุสีเทาเข้มสวยมาก และหน้าจอครับ สเปคเดิมโรงงานเลย ทาง Toyota ให้มาหน้าตาแบบนี้ เชื่อมต่อ Wi-Fi มือถือบลูทูธได้นะ อ่า เนี่ย เล่นเพลงจากมือถือได้ นู่นนี่นั่นครบนะฮะ มีแอปพลิเคชัน Smart Device Link นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะมากมายนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตัดตัดอ่ะ กล้องหลังนะฮะ มีกล้องหลังไม่พอ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะฮะ นี่มีทั้งแบบเต็มจอก็มี ครึ่งจอก็มี จำลองภาพเสมือนจริงสวยงามเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเส้น เส้นนี่น่าจะเปลี่ยนได้ นี่เปลี่ยนเส้นได้ด้วย มีเส้นนำสายตาด้วย นี่เจ๋งว่ะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะโอเค ด้านล่างกันบ้างก็จะมี power outlet นี่เหมือนเดิมนะ ซ้ายขวาให้มาเยอะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็ยังมีให้นะฮะ มีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ อ่าโอเค ตรงกลางเป็นที่วางแก้วน้ำสองเนาะ สภาพสวยมาก ริ้วรอยแทบไม่มีเลย ตัวเกียร์นี่เหมือนเดิมฮะหก speed ออโต้ มี manual mode ครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ทั้งแบบประหยัดและ power mode นะฮะ เบรกมือเหมือนเดิมครับ ตามสไตล์กระบะนะ ที่ที่วางแขนนุ่ม สีดำเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในอ้อมีปลั๊ก power outlet เพิ่มมาให้แล้ว ปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านแบบนี้ มี cruise control ด้วยนี่ เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะ multi function โอ้ มี adaptive ด้วย adaptive cruise control แล้วก็ระบบช่วยเตือนก่อนเอ่อเวลารถไหลออกนอกเลนนะครับอ่าพวงมาลัย multi function นะ โอ้โลโก้สวย เนื้อพวงมาลัยสีดำสวยเลยนะครับ ปรับได้ลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังสี่ทิศทางครบเลย กระจกไฟฟ้านี่ดีมากเพราะว่าออโต้หมดทั้งสี่บานนะครับ ดีเลยเยี่ยมผมชอบ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พับไฟฟ้ามี blind spot sensor มีที่วางแก้วน้ำให้ซ้ายขวา ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์นะฮะ blind spot sensor กล้องรอบคันนี่กดตรงนี้ก็ได้ นี่มีกล้องหน้าด้วยกล้องหน้าซ้ายขวานะฮะ กล้องดูที่ล้อ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้า ด้านบนมีช่องเก็บแว่นไฟด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางหนึ่งดวง ที่บังแดดสีดำขวาเรียบมีเจิมเบาๆ ปิดไปมองไม่เห็น ฝั่งซ้ายมีกระจกให้บานหนึ่งเพดานสักหลาดสีดำสวยมาก เนียนกริบครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปฮะเนี่ย ล่าสุดจะถึงอีกที แปดหมื่นสองพัน แสดงว่าเขาเข้าโตโยต้าตอน เจ็ดหมื่นสองพัน นะ วันที่เก้าเอ้ยวันที่สิบหกกันยา จะถึงอีกครั้งกันยาเลยแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้เข้าโตโยต้ากันเราฝึกให้เก๊เป็นสองชั้นบนล่างด้านบนจะมี cool box เปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้ด้านล่างเก๊ทั่วไปก็ครบทุกอย่างฮะ คู่มือใช้งานเล่มหนาปึกเลยนะ แล้วก็แฟ้มเฟิร์มมีให้ครบเลยนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาอ่าอ่ามาโอ้โหทุกอย่างยังครบฮะ สมุดคู่มือต่างๆนานาจิปาถะครบฮะ อ่า แล้วก็สำเนารถฮะ อันนี้เพิ่งปิดบัญชีมานะฮะเดี๋ยวรอนิดหนึ่งเล่มยังไม่ส่งมา ให้ดูไปก่อน ปีผลิตฮะสองพันยี่สิบสามแท้นะจ๊ะ จดทะเบียนกันยาสองพันยี่สิบสามเช่นกันป้ายกรุงเทพสีดำเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอ บี ลงท้ายด้วยแปด สี่แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดหกสี่เครื่องยนต์ สอง จี ดี ดี สองหกห้า สามเก้าห้า ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอ่ะลองขับกันนะไปโอ้โหท่านี้ถอยไปก่อน นะ ป๊าบมีกล้องหลังให้พร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ ออกตัวก็ถือว่าพุ่งแหละเออพุ่งใช้ได้ สองจุดสี่ ก็เหลือแล้ว ออกตัวพุ่งมากเบรกจึ๊กเนี่ยช่วงล่างแน่นนุ่มเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ ขับง่ายนะฮะแต่พวงมาลัยต้องบอกว่าจะไม่ได้เหมือนรถเก๋งนะจะไม่ได้เบาวิวอะไรขนาดนั้นจะหนึดจะหน่วงๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้หนักมากก็ตามสไตล์ปิกอัพเพราะว่าเขาจะเน้นวิ่งทางไกลเน้นใช้ความเร็วสูงเน้นงานบรรทุกพวงมาลัยจะเบามากไปก็ไม่ดี นะครับ วงเลี้ยวกันบ้างนะฮะ รถล้อใหญ่ๆอย่างนี้วงเลี้ยวไม่รู้จะต้องกลับรถหรือเปล่านะค่อยๆกระดึบไปก่อน นะพ้นไหม อ่าบานเลย บานนิดหน่อย หวังว่าจะไม่สอยน้องโอล่ากันชนหลุดนะอ่าโอเคผ่านได้สบายๆนะฮะ กระดึบกระดึบไปวงเลี้ยวบานหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะล้อเขาใหญ่ฮะ คงจะแบบไปเหวี่ยงเหมือนรถเก๋ง เอส ยู วี อะไรไม่ได้ต้องค่อยๆกระดึบไป กระดึบไปกระดึบไป คิดว่าผ่านแหละแต่แบบเสียวๆหน่อยอ่าโอเคผ่านได้สบาย นะฮะ แต่ว่าค่อยๆไปค่อยๆกระดึบนะวงเลี้ยวเขาจะบานหน่อยไม่ได้แคบเหมือนพวก เอส ยู วี นะอ่ะแต่ว่าเรื่องวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงนะฮะงานบรรทุกอะไรเนี่ยโอเคก็ได้สเปคส่วนนั้นมาทดแทนเรื่องความคล่องตัวอาจจะเป็นรองรถเล็กนะฮะบอกเลยวันนี้น่าสนใจจริงนะฮะใครกำลังเล็งรุ่นนี้ป้ายแดงอยู่ตัวนี้ล้านหนึ่ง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  วันนี้ใช้ไป เจ็ดหมื่น โลกับรถแค่สองปีนี่เหลือเท่าไหร่ไปดู อ้าวว่าไงครับสาวก REVO ROCCO มาใหม่อีกแล้ววันนี้สอยให้ทันนะจ๊ะเพราะว่าปีนี้ใหม่มากเลยกับคันนี้นะ สองพันยี่สิบสาม Toyota Hilux REVO ROCCO สองจุดสี่ Prerunner Auto ไมล์ เจ็ดหมื่น ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ขับ สอง เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วของ Rocco นะฮะ ราคาออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท วันนี้ใช้ไปแค่ สอง ปีนะฮะ ราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้นะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่นะประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลายแสนเลยทีเดียวนะฮะอ่ะราคานี้เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม มี warranty ให้ท่านด้วยฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยนะ Rocco สีดำดุดุแบบนี้รุ่น สองจุดสี่ ออโต้ขับ สอง Prerunner ไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โล โอ้โห ได้ปีครับ สองพันยี่สิบสาม อายุรถถือว่าน้อยมาก อ่ะ ใครสนใจอย่าช้านะ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม